อดีตสี่จักรพรรดิสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แถมเป็นผู้นำสูงสุดของโจรสลัดร้อยอสูรวันนี้ใน Blox Fruits ผมจะแต่งตัวเป็นไคโดร่างไฮบริดใช้ผลปีศาจที่ทำมาใหม่ก็คือมังกร ฟาร์มเวล1ถึง700 กัน ไอดีนี้แจกด้วยนะฮะ เพียงตอบคำถามว่าทำไมคุณถึงชอบผลมังกรแบบใหม่ คอมเมนต์และอย่าลืมใส่ชื่อ Roblox ของน้องๆด้วยนะครับ เพราะผมจะแจกผลมังกรเพิ่มอีกหนึ่งผลกันไปเลย พร้อมกันแล้วไปดูกันว่ามังกรใหม่เท่ขนาดไหน Let's go กูจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย รอคอยอัปเดตกันมากว่า 1 ปีได้เวลาแล้ววันนี้เราจะมาทำซีรีส์เวล1ถึง700กับผลมังกือใหม่กัน แต่ก่อนอื่นเราจะไปแต่งตัวเป็นไคโดที่ map Anime Design ก่อนเลย ไป Let's go เข้ามาใน map นะครับก็จะมีตัวละครมากมายมากกว่า 5 ล้านตัวกันเลยนะฮะ เดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ตัวละครถึงจะปรากฏนะครับ หรือว่าพิมพ์ search เป็นโซนหรือจะเป็น character ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ไปเลยฮะว่าไคโด วันนี้เราแต่งเป็นร่างไฮบริดด้วยนะครับ สุดเท่เลยมีไฮบริดสีฟ้ากับไฮบริดสีม่วงนะ ของจริงมันก็ต้องสีม่วงอยู่แล้วร่างนี้โหดที่สุดแล้วทดลองใส่ฟรีได้แบบไม่ต้องเสีย Robux ด้วยนะผู้ชมนะ ถ้าถูกใจแล้วก็นะครับผมกด E อีกรอบนะฮะแล้วก็ซื้อทั้งหมดได้เลยนะครับผมภายในปุ่มเดียว จ่ายปุ๊บเงินไหลปั๊บนะครับ ใครเล่นแบบนี้ระวังเสียตังค์กันบึ้มเบิ่มเด้อ เพื่ออะไรก็บอกว่าพี่แบบนี้หลอกหรือเปล่านี่ครับผมแต่งได้จริงนะฮะซื้อปุ๊บเข้าอวตารเราปั๊บทันทีนะครับแต่งไปเล่น Blox Fruits ได้เลย Let's go เข้ามาในเกม Blox Fruits แล้วเดี๋ยวนี้เขามีระบบส่งไปรษณีย์ไทยแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อเกมโปร game pass เองแล้วนี่เลยนะฮะบังซินก็ส่งมาให้น้องไคโดแล้วรับก่อนเลยผลมังกรแล้วก็คูณ 2 ต่างๆ นานานะครับมันนงมันนี่นะครับนะโอ้โหมาแล้วมังกรถาวรซะด้วยแล้วก็ redeem คูณ 2 ไปก่อนเลย 6 ชั่วโมงตึงๆ และเราก็ได้มังกร 2 รูปแบบมาแล้วมังกรฝรั่งกับมังกรจีนนี่เลยเราเอามังกรฝรั่งไปก่อนเลยเราชอบฝรั่งและไม่รอช้ารับ quest เลยดีกว่าครับผมมังกรอันใหม่นะฮะมี M1 แล้วทีนี้ก็ฟาร์มง่ายขึ้นแล้วโอ้ยใครที่ดูเวล1ถึง700นะครับตอนมังกรอันเก่านะบอกได้คำเดียวว่าลำบากลำบนเหลือเกินนะครับไม่มี M1 นะ ตอนนั้นเนี่ยคือคิซุเนะเนี่ยโอ้ยโคตรตึงเลยแต่ตอนนี้ดูทรงแล้วนะครับโอ้ย M1 มันแรงอะไรขนาดนั้นแป๊บเดียวเวล7กันเลย แล้วดู skill ของเขาไม่ธรรมดานะฮะยิงพลังออกจากปากได้นะครับโคตรเท่เลยรอดูตูมเกิดเป็นโกโก้คันได้เลยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยและก็แป๊บเดียวนะฮะเราก็เข้าสู่เลเวล10กันแล้วนะครับได้เวลาย้ายเกาะกันแล้วอัพผลปีศาจรัวๆเลยบอกให้ว่ามันแรงเหลือเกินไอ้บ่าวเสื้อแดงกูเป็นสีจักรพรรดินะเว้ยเอาเรือมาเอาไปเลยครับพี่เรือฟรีโอเคขอบคุณมากนี่แหละฮะ <laughs> ชีวิตรันทดเหลือเกินสีจักรพรรดิกูขี่เรือโง่ๆลำหนึ่งเหมือนตอนลูฟี่ออกมาครั้งแรกเลยไคโดเพื่อน love นี่ร่างไฮบริดจริงเลยวะเนี่ยกูถามจริงฮะรับ quest กับบังอินในหน้าโจรนะฮะก็บอกว่าไปจัดการลิงที่นี่โอเคได้เลยนะครับฟันเลย <laughs> ยิงให้แกงส้มลิงที่ไม่ได้กินมานานวันนี้ก็จะได้แดกแล้วว้าวแล้วดูฮะ M1 ของเขาควรทีหน้าแหกแหวกนรกกันเลยทีเดียวนะครับโอ้ยผลนี่แล้วมันโหดจริงๆ <laughs> ลิงร้องจักจักรักจริง ๆ เลยตอนนี้กวาดล้างลิงลพบุรีจบไปแล้วครับผมไปหากอริลลากันต่อนะครับ evolution จากลิงนะครับเป็นกอริลลาดำกอริลลาเพื่อน love กูมาแล้วมาถึงแล้วก็ข่วนก่อนเลยครับผมโอ้ย บอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดจริงๆ ยิงทีเกาะแทบหายไปเลยนะพี่น้องเอ๋ยจัดการ 8 ตัว สมแล้วที่ราคาแพงตั้ง 5,000 Robux แถมมีดราม่าตอนแรกด้วยนะฮะ ให้กูซื้อฟรี <laughs> ทำไม่ได้ยังไงว่าฮะ GM Blox Fruits รวยสักขนาดนี้นะครับ วันๆแม่งได้ทีนี่เป็น10 ล้านบาท และก็ได้เวลาไคโดร่างไฮบริดของเราจัดการกับบอสลิงสุดโหดนะฮะในโลกที่หนึ่งกันแล้วนะครับ มาดูว่าบอสตัวนี้จะเป็นยังไงมาถึงแล้วก็ยิงนะครับ พลังออกจากปากไปก่อนแล้วก็ข่วนลงน้ำไปหนึ่งทีแล้วก็ล็อกแรกไปเล็กแต่ซอนแล้วก็ยิงพลังไปอีกหนึ่งทีครับผมหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหหาไม่เจอกันเลยทีเดียวโอเคล็อกแรกไปหนึ่งทีตายซะแล้วโอ้โหร้อยจริงเลย และตอนนี้อบังไคโดก็มาที่เกาะบากี้แล้วได้เวลาสู้กับสี่จักรพรรดิคนแรกของเกาะนี้เลยนะโอ้โหเร็วจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยบากี้เป็นสี่จักรพรรดิได้ยังไงก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นต้องจัดการลูกน้องมันก่อนนะเฮ้ยหายไปไหนวะไหนวะบากี้อยู่ไหนเฮ้ยมันยังไม่โผล่ตัวออกมาฮะเราต้องจัดการลูกน้องมันให้เสร็จก่อนแป๊บเดียวนะฮะเราก็เลเวล50กันแล้วนะครับบอกได้คำเดียวว่าไคโดเราเนี่ยฟาร์มเวลโคตรไวเพราะ M1 แม่งโคตรสุด ชีวิตอย่างกระติดปีกฟาร์มเร็วชิบหายวายวอดดูดิฮะไอพวกบ่าวหัวโล้นเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่หัวโล้นแล้วนี่หว่าจำได้ว่าสมัยก่อนไอพวกกระบองเหล็กเนี่ยมันหัวโล้นนะเดี๋ยวนี้ทรงผมขึ้นเลยไง ยืนนานและยืนทุกวันเลยนะครับบากี้ใช้มันยืนเฮ้ยบากี้เพื่อน love ใจเย็นโอ้โผล่มาแล้วฮะนี่ไง last boss แต่ตอนนี้กูยังเวล54อยู่เลยยังรับ quest บากี้ไม่ได้ แต่ฟาร์มอีกนิดหน่อยก็เลเวล55แล้วท่านผู้ชมครับมาจัดการเลยบากี้สี่จักรพรรดิคนแรกของเราจะโหดขนาดไหนเอาหายไปไหนแล้วลูกพี่เฮ้ย warp ได้หรือยังไงตกลงนี่สี่จักรพรรดิจริงหรือเปล่าทำไมชอบหลบอยู่ในบ้านหายไปไหนซะแล้วเดี๋ยวต้องจามจับโอเคโอ้ใช้ดาบด้วยมาดิยิงเลยตายเลยนี่หรือว่าสี่จักรพรรดิกูถามจริงเลเวล88 ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะทะเลทรายไม่ใช่มาหาดีโอแต่ว่ามาหานักวิทยาศาสตร์และก็วัยรุ่นเทสดีแต่กูจะไม่ไปตบเทสดีแล้วนะครับนะกูไม่ชอบวัยรุ่นซิกมาออนไลน์นะครับเราก็จัดการนักวิทยาศาสตร์ละกันนะฮะนี่ไถไปเลยนะครับผลนี่ดีจริงๆ skill เดียวก็เอาอยู่บอกได้เลยว่า skill เดียวพาไปถึงเลเวล700ยังได้เฮ้ยแต่ขอ skill ครบน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวพ่อจะแปลงร่างเป็นมังกือด้วยไงเผื่อน้องๆอยากดูว่ามังกือร่างเต็มตัวเวอร์ชั่น2อันเนี่ยจะเป็นยังไง สุดโหดสุดเท่อยู่แล้วตุ้มระเบิดภูเขาพอกระท่อมนะครับเรียบร้อยเท่านี้เราก็จะเลเวล90แล้วได้เวลาไปเกาะหิมะกันไปหาลุงเลลี่นักขายตุ๊สลุงเลลี่อยู่ไหนอุ้ยนี่มันไคโดนี่เอาไปเลยเอาให้ฟรีเลยลุงไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบของมังกรของมังกรมันใหญ่อะไรลุงกูมาซื้ออาคิไม่ได้มาอัสตูดมึงซื้อทุกอย่างเสร็จแล้วก็ได้เวลาแล้วฮะที่เราจะมาจัดการ Snow Bandit ที่นี่นะครับมอนที่นี่กระเด็นค่อนข้างบ่อยนะฮะและผลนี้ก็ค่อนข้างกระเด็นบ่อยเหมือนกันนะครับกระเด็นโคตรไกลเลยแล้วก็ต้อง balance ดีๆว่าแบบจะฟาร์มยังไงนะให้มันชิดกำแพงก็น่าจะดีที่สุดโอเคนะครับจะได้ไม่ตกเนี่ยต่อไปบอสที่นี่เป็นบอสที่โหดร้ายที่สุดนะฮะก็คือเยตูเอ้ยเยตีนะครับ คนเหล็กเอ้ยไม่ใช่มันคืออะไรวะปีศาจร้ายแห่งหิมะไงเดี๋ยวมาเจอกันว่าจะสู้กับบังไคโดของเราได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้ฟาร์มมอนไปก่อนนะครับจะเข้าสู่เลเวล110หรือ120กันต่อเลยชูลาปะเปียเวล121แล้วท่านผู้ชมฮะได้เวลาสู้กับบอสที่แข็งแกร่งที่สุดอีกตัวหนึ่งนะฮะเยตินะครับตอนนี้เรามี M1 กับ1 skill เดียวแล้วก็ฟันมันนะฮะให้ลงทะเลไปก่อนเลยครับผมยิงหายไปเลยนะฮะแล้วก็ปล่อยมันลงทะเลไปนะครับเดี๋ยวมันจะมากลับมาเกิดใหม่โอเคเราก็ไถไปเลยครับผมอย่าให้มันเข้าใกล้เรานะครับเพราะไอ้ตัวนี้นะฮะชอบกระทืบพื้นนะครับกูละโคตรเกลียด skill มันเลยนะครับหลายครั้งที่กูฟาร์มเนี่ยโอเคเอ้ยมีคนมาช่วยเรานายใช้ผลอะไรอะผลโยโย่หรือเปล่าเอ้ยจัดการเยติได้แล้วสบาย easy motherfucker เข้าสู่เลเวล134 ตอนนี้นะฮะอยู่ที่เกาะมารีนฟอร์ดจัดการกับวัยรุ่น3ดาบพลเรือเอก motherfucker นะครับ <laughs> ชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยแต่เจอมังกือกูแล้วกันนะครับตอนนี้เรามี skill F แล้วท่านผู้ชมฮะสามารถบินได้แล้วนะครับเท่านี้เราก็ไม่ต้องใช้เรือโง่ๆที่กูขโมยมาจากไอ้วัยรุ่นเสื้อแดงตอนเกาะแรกแล้วนะไอ้บอกนะเดี๋ยวกูจะไปคืนเรือมึงนะเพื่อนนะเรามี skill F เลยไงบินได้น้องโคตรเท่เฮ้ยนี่ดิวะไฮบริดมังกรสุดตึง easy motherfucker ฟาร์มกับวัยรุ่น3ดาบยาวๆจนตอนนี้เลเวล246แล้วผู้ชมฮะเรามาที่คุกอิมเพลเดาคุกที่โหดที่สุดในโลกที่เขาบอกว่ามีมาเจลแลนอยู่ที่นี่ไหนขอเชยชมหน่อยดิว่ามันโหดขนาดไหนกันเชียวว่าลูกพี่จ๋านะเราก็สับยับเลยนะครับลำเลยนะฮะนี่เรามี skill X แล้วนะครับก็คือการจับทุ่มพื้นนั่นเองนะครับนั่นคือท่า smackdown นั่นเองนะฮะมาดูกันว้า smackdown นะกูดูว่าจอดสีหน้าไอเวนแม่งโคตรสุดนะครับต่อไปครับผมนะไอวัยรุ่นวันเดอร์นะครับไอตัวนี้นะครับปรับดาบมาใหม่โคตรเท่โคตรสวยเลยไอวัยรุ่นไออะไรนะไอกษัตริย์ไอฟาโรเนี่ยนะครับโคตรตึงโคตรอันตรายแต่กูก็ฟันไปยับยับฟันกูไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่ากรงเล็บกูนั้นมันโหดเหลือเกินไอ้น้อง smackdown ไปหนึ่งทีไม่โคตรสะใจมากเลย skill X เนี่ยชอบชอบนะครับยับยับแม่ยับลำยับแม่ยับนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะฮะ skill X smackdown เฮ้ยโดน RKO น้องได้ดาบมันมาด้วยนะครับโคตรตึงแต่มันยังไม่จบในคุกนี้ยังมี last boss อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือนี่เลยโดฟามิงโกเถื่อนที่ถูกจับมาเพราะว่าขายยาคูดผิดนะครับผิดกฎหมายนะครับ ยายจ๋าขอ3เม็ดหรือเปล่าไอ้ตัวนี้นะครับเราก็สับเลยนะครับอย่ามาซี่เหลงสู้หลงกูนะครับนะอยู่ในคุกเลยคิดว่าเท่เลยเดี๋ยวสูตรต่อซีหมอรู้ต่อเลยเดี๋ยวนะฮะอะไรวะเนี่ยกูพูดภาษาอะไรนะครับแต่ลำไปก่อนนะฮะแป๊บเดียวใกล้ตายแล้วนะครับแล้ว patch ใหม่นะฮะมันจะมีแบบเอฟเฟกต์กระเด็นด้วยไงแบบตีลังกาเอ้ยมันทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นแต่กลับกันถ้าเราโดนมอนเล่นเนี่ยเราก็จะฟาร์มยากขึ้นเช่นกันเรียบร้อยได้ปลาคูมันมาด้วย let's go เลเวล345 ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะของลุงอาไควุฒนะฮะเกาะภูเขาไฟนั่นเองนะครับไม่ใช่ volcano ไอโลก3นะแต่นี่เป็น volcano โลก1 ที่นี่ไม่มีไอ้พวกฟอสซิลอะไรทั้งนั้นแหละเราก็ยัดก่อนเลยนะครับเพราะเราจะไปสู้กับลุงยุทธนะครับลุงยุทธไม่มาช่วยน้ำท่วมภาคใต้หน่อยไอ้ลืมไปลุงแกไม่ได้เป็นนายกแล้วเสียใจเหลือเกินนะครับสมัยก่อนเราล้อลุงทุกวันเลย <laughs> แป๊บเดียวเราก็ลำยับยับกับวัยรุ่นหมวกแดงที่สามารถ warp ได้ warp ได้แล้วมันคิดว่ามันเท่หรือยังไงมึงดูกูนี่ไม่ต้อง warp หวดอย่างเดียวลำตึงๆฟึงกาโลโกเต้นะครับอะไรวะเนี่ยคำคมบราซิลอีกแล้วที่กูพูดเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยลุงยุทธจ๋ามาถึงเราก็สับยับไม่ต้องพูดมากมึงไฟกับแมกมาเลยมาดูกันดิว่าพลังมังกือกูเนี่ยมันจะเทพหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาบังลุงยุทธนะฮะมา smackdown ให้โชว์ให้ดูว่าเท่ขนาดไหนยาว smackdown เป็นไงลุงสนุกไหมลุงบอกกูเวนหัวไปหมดแล้วกูแก่มากแล้วนะหลานมึงอะไรนักหนามึงดูดิผลลาวงลาวากูยังเป็นง่อยๆอยู่เลยเลเวล 423 ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะนะครับมนุษย์เงือกนั่นเองนะฮะมาหาวัยรุ่นทรงเชงเอ้ยวัยรุ่นอาควาแมนนะครับเราจัดการที่นี่กันนะครับเพื่อจะเข้าสู่เลเวล500แล้วจะจัดการกับ4จักรพรรดิอีก1คนนั่นก็คือแชงตูด2แขนนั่นเองนะครับไม่ใช่แชงคูดนะฮะแชงตูดนะครับเกมนี้ไม่มีแชงคูดเพราะแชงคูดเนี่ยต้องมีแขนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ไอ้แชงตูดที่นี่มี2แขนโอเคได้เวลาสู้กับไอ้วัยรุ่นนะครับอาควาแมนและมาเลยนะครับหลอด motherfucker คิดว่ามี2ร่างอะไรอย่าทำเป็นห้าวนะไอ้หนุ่มมาถึงร่างหัวขาวก่อนเอ้ยร่างหัวดำก่อนเลยเดี๋ยวกูทำมึงเป็นหัวงอกภายใน5วินาทีเท่านั้นไอ้หนุ่มดูไว้นะครับผลปีศาจนี่โหดจริงๆ smackdown นะครับเรียบร้อยหัวขาวเลยนะครับเฮ้ยหัวเวนหัวใช้ยาหมองตาตุ้ยทองมาหัวชูลาปั๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะกูบอกเลยแล้วตุ้มหายตายนี่เป็นไงล่ะร้อยแรงได้เวลานะครับเจอกันระหว่าง4จักรพรรดิกับ4จักรพรรดิเลยท่านผู้ชมฮะแชงคูด skill C กูมาแล้วไอ้หนุ่มนะฮะสาด skill รัวๆแล้วก็ smackdown แล้วก็ยิงนะครับนี่รอก่อนเลยเดี๋ยวกูสาด skill C อีกรอบเป็นน้องนะมึงอยู่ตรงกำแพงนั่นแหละอย่าเดินมาไอ้หนุ่มอย่าเดินมา ยิงนะครับซัดรัวนะครับเผากระท่อมกันเลยทีเดียวได้มาแล้วฮะดาบแฉงตูดเฮ้ยโคตรเท่นะครับโอเคต่อไปเราจะกลับบินไปที่เกาะสกายเปียนะครับไม่เป็นไรเรามีปีกบินไปเลยโอ้โหสะดวกสบายมากเลยผลเนี่ยมันอะไรกันครับเนี่ยอยากได้กันใช่ไหมล่ะอยากได้ก็คอมเมนต์เร็วคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับกดติดตามช่องนี้ด้วยเพื่อคอนเทนต์ดีๆที่จะได้รับชมกันต่อไป มาถึงแล้วก็ฟาร์มไก่พวกสกายเปียก่อนนะฮะไหนไหนใครเจ๋งใครคิดว่าตัวเองเจ๋งก็เข้ามาตอนนี้เหลือแค่ skill เดียวแล้ว transformation ในน้องกลายร่างเป็นไฮบริดตัวใหญ่กับร่างมังกรร่างยักษ์นะครับใกล้จะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าความเท่ความตึงของเขานั้นมันจะเป็นยังไงกับผลนี้นะครับเราก็ซัดหย่อเอ้ยสู่ต่อซีหมอลีก่อก็ไปก่อนเลยนะครับนี่นะฮะแป๊บเดียวนะครับเลเวล500แล้วนะครับ ต่อไปสู้กับวัยรุ่นบาซูก้าหำใหญ่ยาวยืดขอดูหน่อยสิว่าจะตึงขนาดไหนกันเชียวลูกพี่ฮะได้ข่าวว่าของใหญ่แล้วว่าเท่เหรอนี่เลยยิงพลังและอะไรวะเนี่ย skill มันกระบัก <laughs> นะฮะโอ้ย ยิงไปเลยนะครับอยู่ไหนพี่อยู่ไหนตัวเล็กเกินหาไม่เจอนะครับพี่ก็ผิวเข้มซะด้วยไงนี่ไปไงเรียบร้อยตายนะครับไปซื้อฮาคีสังเกตกันดีกว่าแม่ทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับมึงเร็วอยู่แล้วเราก็จะเร็วคูณ8นะครับไปเลยนะครับวัยรุ่นอูซบนะฮะหน้าตาไม่เหมือนอูซบเลยมึงใครเนี่ย <laughs> มาซื้อเลย 750,000ได้แล้วฮาคิสังเกตไอ้น้องเล่และตอนนี้ก็กำลังฟาร์มกับวัยรุ่นเกาะสกายเปียระดับสูงนะท่านผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้มอนมันเอาไม่อยู่แล้วไปเรียกพระเจ้ามาเลยดีกว่าครับผมนะใครเจ๋งที่สุดในเมืองนี้ <laughs> ได้ข่าวว่าชื่อก็อตเอเนลวัยรุ่นสายฟ้าอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ยอามามาทูฟาดแอทูแฟดแอทูแฟดอาดาโกลีโกลีมูเนี่ยเจอกูมานะครับวัยรุ่นก็อตเอเนลมาถึงแล้วก็ smack down ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ยิงนะครับ <laughs> ถล่มไปเลยน้องไหนอยู่ไหนโอ้ยอ้าว skill สมัยก่อนนี่น่ากลัวมากเลยนะแต่สมัยนี้โคตรตูดนี่ถล่มยับนะครับฟันแหลกแหวกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยสถานการณ์เริ่มไม่ดีขอถอยก่อนนะครับ <laughs> เราประมาทเกินไปนะครับเราอยู่นิ่งไม่ได้ skill ของมันเนี่ยรุนแรงเหลือเกินมาหาจังหวะนะครับเข้าไปรวบตัวมันนะครับไหนอยู่ไหนแล้วหายโอ้โห warp ได้หายตัวได้เลยพี่หวดไปเลยนะครับแล้วก็ฟันฟันฟันแล้วก็นะครับยิงตายนะครับโอ้โหได้โพลมาด้วยนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่เกาะวอเตอร์เซเว่นเกาะสุดท้ายของโลกหนึ่งนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่เลเวล700แต่ตอนนี้เลเวล627 กับ mastery 320 นะครับ transformation ใช้350นะฮะอาจจะได้เห็นกันอีกไม่กี่อึดใจนะครับไม่กี่นาทีนี้แล้วนะครับลุยยาวๆเอล696 ตอนนี้นะครับ transformation ได้แล้วกับร่างไฮบริดสุดเท่โอ้โหตัวใหญ่บลักค่ะสมกับชุดที่เราซื้อมาจากอนิเมะดีไซน์เลยร่างไฮบริดมันต้องตัวใหญ่แบบนี้นะฮะแล้วเราก็ฟาร์มอีกนิดเพื่อจะกลายร่างเป็นมังกือจากฝั่งฝรั่ง <laughs> นะครับดู skill โคตรโหดนะครับแรงขึ้นด้วยและใหญ่ขึ้นมากเฮ้ยอ้าวเรื่องจัดบินโชว์ไปเลยหนึ่งทีน้องและร่างที่ทุกคนรอคอย full form มังกือจากฝั่งฝรั่งตะวันตกเพื่อพาคิใส่ชุดเกราะบินได้ยาวและนี่พ่นไฟได้ด้วยยิงพลังได้ด้วยเฮ้ย skill X นะฮะนี่เลยกระพือปีกวัวเฮ้ มาถึงเราก็ซัดบอสเลยดีกว่าครับผมแฟรงกี้เราก็ใช้ skill C L E อันใหญ่เริ่มเทิมบลักคักนะครับนี่เลยแล้วก็พ่นไฟไปไหนว่าบาร์กี้เพื่อน love เอ้ยไม่ใช่มึงชื่ออะไรนะแฟรงกี้ นะครับ skill C เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับนี่เลยเอาเรื่องโอ้ยกูไกลตายมังกือจะมาตายกับบอสโง่ๆแบบนี้ไม่ได้ <laughs> เราจะไม่ยอมตายเราจะฆ่าบอสตัวนี้ด้วยการที่เรานั้นยังเป็นร่างมังกืออยู่นะครับไหนวะกูมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันอยู่ไหนกูตัวใหญ่เกินแล้วพี่ชายเอ๋ยเรียบร้อยเวล702แล้ว โอ้โหดูฮะมังกือนะครับบินนะครับ skill F นะครับมันจะล่อนแบบนี้นะครับแล้วบินเร็วมากนะบอกเลยสลับมาดูอีกหนึ่งเวอร์ชันกันดีกว่าฮะกับมังกรจีนจากฝั่งตะวันออกเอ้ยตะวันตกตะวันอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะมังกรเอเชียนั่นแหละนี่ดูนะครับนี่มังกือโอ้ยหมุนเป็นลูกข่างเบเบเลยนะครับเฮ้ยมันเร็วได้ขนาดนี้เลยวะเนี่ยนะครับ skill ก็คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะรู้สึกว่าเท่กว่านะแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ากูชอบฝรั่งนะครับนี่ skill C นะครับม้วนขึ้นไปด้านบนได้แต่ชอบ skill F มากเลยอ่ะโหมึงไม่เวียนหัวเลยว่าตอนหมุนเนี่ยกูถามจริงมังกือตัวเนี้ยนี่โอ้ยอลังการเหลือเกินพี่ชายเอ๋ยนะครับใครได้ไอดีนี้ไปเนี่ยคุ้มมากแล้วบอกเลยรีบคอมเมนต์กันเร็วโอเคเลเวล700เราจะไปเอากุญแจกันก่อนเอากุญแจไปปลดล็อกสู้กับอาโอคิจินะครับเราไม่สามารถแปลร่างเป็นมังกือได้นะครับเพราะว่ารูมันเล็กนิดเดียวนะครับกูตัวมันเริ่มเทิมน่าจะเข้าไม่ได้เอาร่างไฮบริดไปแล้วกันนะครับมาถึงก็ไม่รอช้าครับผมไอ้น้องซัดเลยนะครับไม่รอช้าแล้วนะ <laughs> อยากไปโลก2แล้วไอ้หนุ่มนะครับบอกได้คำเดียวว่าผลนี้ฟาร์มเร็วมากนะครับระดับการฟาร์มเร็วอยู่ที่10เต็ม10เลยนะครับผลปีศาจที่แรงที่สุดใน Blox Fruits ตอนนี้แล้วนะครับใครไม่มีครอบครองเนี่ยโอ้ยบอกได้คำเดียวว่าไม่ตึงนะส่วนใครที่แบบมีเวอร์ชันเก่าและได้มาร่างเดียวไม่มีอีกร่างนึงเฮ้ย เก็บตังค์อีกนิดเพิ่มไปเอาอีกร่างก็น่าจะดีนะครับมี2ร่างเท่กว่าเดิมแล้วเดี๋ยวมันจะมี cosmetic นะครับก็คือสีพิเศษมาขายอีกนะฮะเป็นสีพวกโอ้ยไอมารุงเอมาเล่านะครับสีดำแบบ Nice Boy Wood อะไรไม่รู้นะครับเยอะแยะเลยนะครับโอเคแต่ตอนนี้ขอไปโลก2ก่อนกับสายการบิน airline คุณจะไม่ตายเพียงลำพังเท่านี้ก็ถือว่าจบนะครับการฟาร์มผลมังกรแล้วนะฮะเวล1ถึง700และ mastery 350นะครับเป็นไงกันบ้างนะไม่ได้ดูคลิปฟาร์มแนวนี้นะครับมานานเลยนะฮะคลิปต่อไปยังมีอีกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป